เครื่องมือพิเศษชุดนี้จะมีเครื่องมือถอดและใส่หลอดวาล์วนะครับ อันนี้ของลูกค้าจังหวัด นครราชสีมาอำเภอเมืองนะครับ ตัวใส่ หลอดวาล์วแล้วก็ถอดหลอดวาล์วตัวนี้ จะเป็นแบบแยกลมนะครับ ตัวรุ่นงานหนักนะครับ ตัวถอดจะมี2เบอร์นะครับ 4.5 กับ 5 มิล แล้วก็ตัวใส่ก็มี 4.5 กับ 5 มิลนะครับ เป็นเหล็กเหนียวอย่างดีนะครับ ไร้น้ำชุบแข็งแล้วนะครับ แล้วก็เครื่องมือดูดข้อเบี่ยงข้อแข็งเครื่องนะครับ ใช้กับพวกเวฟทุกรุ่นนะครับ มีโอโนโว พวกนี้ใช้ได้เลยนะครับ จะมีอะแดปเตอร์ ไปในชุดนะครับ จะมีเบอร์ M10 1.25 M12 1.25 M14 1.5 แล้วก็ M14 1.0 นะครับ เป็นในชุดพวกนี้พวกเกลียวเร่ง พวกแผ่นรอง ตัวดึงข้อ แล้วก็แผ่นรองนะครับ แล้วก็ดอก กัดหน้าหัวเทียนนะนี่จะเป็นแบบหน้าตรงนะครับ ของลูกค้าจังหวัดนครราชสีมานะครับอำเภอเมืองนะครับ สินค้าของทางร้านอู่ช่างตี๋เครื่องมือช่าง TBR Racing Tool นะครับ จะเดินทางวันนี้นะครับ รอใช้งานได้เลยครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านครับ